เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว วันนี้ตรงกับ วันมาฆบูชา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ จำนวน หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ รูป ห้าสิบ องค์ มาประชุมกันโดยพร้อมเพรียง และไม่ได้นัดหมายเป็นอัศจรรย์ พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ พระภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมกันนี้ล้วนเป็นพระขีณาสพ นะ บวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาของพระพุทธองค์ทั้งหมด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันบาจาตุรงคสันนิบาต วันนี้ธรรมเนียมประเพณีของกำแพงเพชรก็มี ที่วัดพระบรมธาตุ ก็จะมีพิธีการ นบ เขาเรียกนบพระเล่นเพลงหรือ อ่า ห่มผ้าพระธาตุหรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว <laughs> คนกำแพงนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้แล้ว วันนี้เขาก็จะมีขบวนแห่แหนกันอย่างยิ่งใหญ่ มีช้าง กี่เชือกนะมันนะปีเนี้ย ไม่รู้ว่ามีช้างกี่เชือก จำไม่ได้ ไม่รู้เป็นยังไงความจำเนี่ยไม่ค่อยจำเลยเท่าไหร่ ก็ญาติโยมก็ตามธรรมเนียมก็ไปทำบุญตักบาตรกันก่อน ตกเย็น ก็จะเวียนเทียนกัน ตกเย็นก็จะเวียนเทียนกัน ที่วัดใกล้ๆบ้าน วัดบ้านใครบ้านท่าน <laughs> ก็ทำบุญทำทำบุญตักบาตรแล้วก็เวียนเทียนกัน เมื่อก่อนนี้โอ้ยเวียนเทียนกันนี่คนเยอะแน่น หัวกับหางนี่เดินชนกันนะนะ <laughs> หัวกับหางเดินชนกันเลย เดี๋ยวนี้ก็จะไม่มีถ้าถ้าหากว่าไม่มี วัดใดวัดหนึ่งที่จัดใหญ่ๆอย่างวัดพระบรมธาตุอย่างเงี้ยนะ วัดพระบรมธาตุนี่เขาจัดใหญ่ทุกปีก็เลยเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณี ว่ามีการห่มผ้าพระธาตุมีการ หลายอย่างนะหลายอย่างที่ ที่พระธาตุเขาจัดทำ อ่ะคราวนี้เราก็มาถึงเรื่องของเราต่อ วานนี้ไปถึงโน่นแล้ว ออกจากพระประตูเมืองพระนครแล้ว แต่กว่าจะวิ่งถึง แม่น้ำอโนมา เนี่ย ก็ใช้เวลานานพอสมควร ใช้เวลานานพอสมควร แต่ก็ในราตรีเดียวนั่นแหละ เหตุที่มาถึงที่แม่น้ำอโนมาเนี่ย อืม มาช้าเพราะว่า ม้ากันทกะเนี่ยจะต้องวิ่ง ฝ่าดอกไม้ทิพย์อ่ะซึ่งสูงขึ้นมาเพียง อกมะพร้าวอ่ะนะ หน้าขาหน้า ตรงเนี้ยนะเคยเคยเห็นตรงหว่างขาของวัวของควายไหม ของม้านั่นแหละนั่นตรงเนี้ย วิ่งลุยมาดอกไม้ทิพย์ซึ่งโปรยปลายมาจากเทพ ทั้งหลายอ่ะมาแสดงความยินดีอ่ะนะ แสดงความยินดี คนทั่วไปก็คงมองไม่เห็นก็อาจจะเดินผ่านไปธรรมดาอย่างอย่างเราเรานี่แหละ แต่ว่า ของทิพย์เหล่านั้น อาจจะมองเห็นด้วยคนมีบุญเท่านั้น มากันทกะก็วิ่งฝ่าดอกไม้ทิพย์ซึ่งสูงขนาดนั้นนะนะก็คิดดูครับ ซึ่งม้ากันทกะเนี่ยเป็น เป็นม้าที่มีพละกำลังมากนะโยมมีพละกำลังมากเลย ขนาดที่เขาเปรียบเทียบว่าแม้จะวิ่ง ไปรอบขอบจักรวาลเนี่ย ยังกลับมาทันฉันเวลยังยังกลับมาทันภัตตาหารนะนะ <laughs> รอบขอบจักรวาลนี่เท่าไหร่แต่ความกว้างยาวเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าก็ยังกลับมาทัน อาหารที่เขาตกแต่งไว้คอยนะ เออความเร็วนะแต่ที่มาช้าเพราะว่าเป็นเพราะเหตุนี้แล้วก็ไปถึงที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา เจ้าชายสิทธัตถะก็ถามว่า นี่คือแม่น้ำอะไร นายชนะก็บอกว่า ในสุดเขต เขตแดนของเมืองสักกะเนี่ย จะมีแม่น้ำหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำอโนมา เป็นเขตแดนกั้น เป็นเขตแดนไว้ นี่คือฝั่งของ ทางสักกะ หรือว่าทางกบิลพัส เขตแดนอยู่ขนาดนั้นนะ ซึ่งมีความกว้าง สิบสี่เส้น สิบสี่เส้น ก็ยืนหยุด พินิจพิจารณาดู แล้วก็ ตั้งใจจะข้ามไปฝั่งโน้น ก็ใช้เท้า ส่งสัญญาณให้กับ กันทกะรู้ว่าจะกระโดดไปไปฝั่งโน้น กันทกะก็กระโดดพรวดเดียวเลยถึงฝั่งโน้นทันที พอถึงฝั่งโน้นเสร็จแล้วก็ เปลื้อง เครื่องประดับตกแต่ง ของ ของกษัตริย์ ของเจ้าชาย ห่อด้วย ผ้าชายผ้า ของพระองค์ชายภูษาของพระองค์นั่นแหละ ส่งให้ กับนายชนะแล้วก็บอกว่า จงนำชนะแล้วก็เครื่องของเครื่องทรงนี้ กลับไปยังพระนคร เราจะออกบวชที่นี่ เราจะบวชอยู่ณที่นี่ แล้วก็เอธรรมดาเนี่ย คนจะบวชมันก็จะต้องมีการตัดผมตัดเผ้าเนาะ พระองค์นึกอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ มีพระขัน ซึ่งไม่ได้พกไปเองนะพระขันทิพย์พระขันพระขันทิพย์ที่มีเทวดา เทวดาเอามาให้ ตัดโมรี เทวดามาให้คือตกมาจาก บนฟากฟ้านั่นแหละ ก็ใช้มือจับทางด้ามตัดพระโมลีเสร็จแล้วอธิษฐาน ว่าเกศาของเรานี่ไม่บังควรที่จะตกลงพื้นณที่ใด ก็เลยอธิษฐาน ว่าถ้าหากว่าเราจะสำเร็จ เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซ ขอให้พระเกศาของเรานี่จงสูงขึ้นไปบนอากาศเนี่ยประมาณ หนึ่งโยชน์ ไม่ตกลงมา คติกาผมหรือเปล่า แล้วพอตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะมันมีความอัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งว่า พอตัดแล้วเหลืออยู่ประมาณ สององคุลี พระเกศานั้นก็ม้วน เป็นประทักษิณ คือเวียนขวา ทั่วทั้งศีรษะเลย ทั่วทั้งศีรษะเลยแล้วไม่โป่งยาวอีกนะ ไม่ไม่แทงยาวออกมาอีกเลยอยู่อยู่ขนาดนั้นตลอดเท่าที่เราเห็นนั่นแหละนะ เหมือนอย่างที่เราเห็น เป็นขมวดก้นหอยที่เขาเรียกว่าขมวดก้นหอยนะนะ วนขวา แล้วไม่ยาวไม่ยาวออกมาอีกเลย อืม อ๋อ พระอินทร์ พระอินทร์ <laughs> พระอินทร์เอาพระอบทองมา รองรับเอาไว้ เอาไปไว้โน้น บนจุฬามณีบนสวรรค์นั่นนะ ซึ่ง จุฬามณีเจดีย์นี่ เป็นแก้วผลึกสีอินทนิลนะ สูง สูงประมาณสี่โยชน์ สูงประมาณสี่โยชน์ นะ จุฬามณีเนี่ย พระอินทร์เอาไปไว้บนโน้น แล้วคราวนี้คติกาพรหม สหายเก่า สหายเก่าเอาเอาเครื่อง บวชอ้าว สิบนาทีพอดีเลยเนี่ยเนี่ยเกือบลืมดูเวลานะ <laughs> สิบนาทีพอดีเลยอ่า วันนี้ก็คงจะ ยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร